สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่องตั้มออร์แกนิกอีกแล้วครับวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาหมักแกบใหม่ให้เป็นแกบเก่า นะครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องหมัก มาถึงใช้เลยไม่ได้เลยเอามาหมักมาหมึกทำไมให้ยุ่งยากเสียเวลาทำไมนะครับก็ ที่เขาหมักกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็เพราะว่าในเจ้าแกบใหม่เนี่ยนะ ในเจ้าแกบในในแกบใหม่ตัวเนี้ยที่เราได้มาเนี่ยในแกบเนี่ยมันมี ธาตุซิลิคอนอยู่ ไอ้ธาตุซิลิคอนเนี่ยมันจะไปดึงไนโตรเจนดึงออกซิเจนเพื่อทำการย่อยสลายถ้าพูดง่ายๆของเราก็คือมาย่อยสลายเนี่ยแกบเนี่ยเอานะ ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ย นะมาย่อยสลายแกบ แต่ในแกบนั้นมันมีธาตุซิลิคอนไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันแสบมันมันดึงเอา ไนโตรเจนมาดึงออกซิเจนมามาย่อยสลายตัวโมเดลนะปั๊บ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 อย่างนี้ ทีนี้เมื่อเราได้แกบมาปั๊บเนี่ย ได้แกบมาปั๊บผสมดินใส่เลยฟับนะใส่แบบนี้ปลูกไปเลย เรารดน้ำปับปับปับลงไป ไอ้เจ้าซิลิคอนก็ดึงเอาไนโตรเจนในคิดในดินที่ในปลูกเนี่ยออกซิเจนในกระถางเนี่ยไปย่อยสลายแกบ เมื่อเกิดการย่อยสลายปุ๊บมันก็เกิดความร้อนมันก็ปลดปล่อยความร้อนออกมาไอ้เจ้าความร้อนตัวเนี้ยไอ้ตัวความร้อนตรงเนี้ยที่มันระหว่างที่มัน อ่ามันมันย่อยอยู่เนี้ย ไอ้ความร้อนตัวเนี้ยมันมีผลกระทบต่อรากพืชของเราที่เราปลูกในกระถางนี้หรือปลูกในกระสอบปลูกในกระมังถังเปปลูกในแปลงก็แล้วแต่เนี่ย เรามันหมักเราอยู่ในนี้ความร้อนก็ไป ทำความเสียหายให้รากพืชของเรา นะเมื่อรากพืชของเราได้รับ ความเสียหายจากความร้อนที่มันเกิดการหมักตรงนี้มันก็ดูดน้ำไม่ได้ดีดูดอาหารไม่ได้ดีดูดน้ำไม่ได้ดี พืชก็จะเริ่มเฉา ใบเหลืองก็ อาจถึงตายได้นะครับเพราะนั้นแกบใหม่ไม่ควรเอาไปใช้ จะต้องหมักเสียก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็จะพาท่านผู้ชมมาหมักแกลบแบบแกลบใหม่เป็นแกลบเก่าแบบง่ายๆเลย นะแม่บ้านแม่เรือนที่อยู่บ้านอยู่ อยากจะทำก็ทำได้เลยครับนะทำได้หมดเลยอ้าววิธีการไม่ยากครับ อ้าวบอกอีกนิดนึง อ่าเมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้เจ้าแกบไอ้เจ้าซิลิคอนที่อยู่ในแกบเนี่ยมันมันต้องการไนโตรเจนสูงเพราะนั้นเราก็หาสิ่งที่มัน มันมันต้องการนะในการหมัก ก็คือนี่ไงขี้วัว นะใช้ขี้วัวนะ ถ้าเราอยากหมักด่วนก็ใช้อันนี้ ยูเรียนะครับ ยูเรียนะก็เดี๋ยวก็จะบอกต่อไปนะครับ อ้าวทีนี้ หมักแบบง่ายๆหมักแบบไหน อัตราส่วนสามต่อหนึ่งเหมือนเดิมง่ายๆ นะผมใช้กระมังนะมังเล็กหนึ่งส่วน ทำแล้วนะครับเนี่ยให้ทำให้ดูเลยนะ สองส่วน เริ่มทำแล้ว สามส่วน ง่ายๆ ทีนี้เจ้าซิลิคอน เจ้าธาตุซิลิคอนมันต้องการ ไนโตรเจนในการย่อยสลายตัวมันเราก็เอาไนโตรเจนไปให้มันเลย นะเอามูลวัวมูลควายมูลขี้วัวขี้ควายใช้ได้ทุกขี้นะครับ <coughs> ประทานโทษ ใช้ได้ทุกขี้ขี้หมูขี้งัวขี้ควายขี้แพะขี้ม้าขี้อะไรก็แล้วแต่ มันมีไนโตรเจนอยู่เราก็เอาใส่ไปให้มันเลยเอาอยากได้เอาไปจัด อยากได้เอาไปจัดนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอามือเรานี้ นะผสมปนเปใส่ถุงมือถุงมือได้ก็ได้ผมเอามาลืมใส่ นะเราคลุกเคล้าอันนี้ก่อน คลุกเคล้าผงๆให้มันเข้ากันก่อน อ่า คลุกเคล้าผงๆก่อนเนาะ อ่าเสร็จแล้วผงอย่างนี้ยังไม่ได้ เราจะต้อง ถ้าบ้านใครมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอามาใส่เลยนะครับใส่ทั้งขวด ใส่เป็นขวดเลยเอาใส่บัวเทลงก็ได้ อ่ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจาวปวกเงากล้วย จุลินทรีย์ทุกจุลินทรีย์ใช้ได้หมด ใครมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็เอามาผสมตรงนี้ นะมาผสมนี้แล้วคลุกเคล้า แต่ตัวนี้ผมทำเหมือนผมไม่มีอะไรเลยผมจะทำให้ดู เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับเหมือนผมไม่มีสักจุลินทรีย์ ผมก็จะใช้น้ำเปล่านี่แหละ นะน้ำเปล่านี่แหละ เทลงไป เอาเทลงไปอย่าอย่าเทเยอะนะเอาพอมันมาดก่อนแล้ว เรามาคลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง นะครับ เอาน้ำลงไปนะครับเพื่อน้ำมันจะทำให้เนี่ยแหละไอ้ ขี้งัวขี้ควายเราเนี่ย มันก็จะไป ให้ไอ้สารซิลิคอนในแกบเนี่ยมันดึงเอาไนโตรเจนจากขี้งัวขี้ควายออกมาให้มันหมักตัวเองมัน นะครับ เนี่ยเราเอามาคลุกเคล้ากับน้ำเอามันยังไม่ได้ก็ วิธีเช็คว่าได้ไม่ได้ก็จับดูอย่างนี้ ถ้าจับขึ้นมาปุ๊บ ปล่อยมือถ้ามันเป็นก้อนมันไม่แตกก็ใช้ได้แต่ว่านี่ยังแตกอยู่ผมเติมน้ำอีกหน่อยนึง นะครับ อันนี้ผมทำเหมือนไม่มีผมไม่มี อี เอ็ม ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะทำเหมือนไม่มีอะไรเลยนะ นะ ใช้น้ำเปล่าเลยครับพี่น้องเอาง่ายๆ นะครับ ใครมีจุลินทรีย์อะไรก็ใส่ไป นะครับผมบอกนะครับ ไม่มีอะไรน้ำซาวข้าวก็ยังดี นะครับ ไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำเปล่าอย่างผมนี่แหละ นี่ ที่เขาเอา อี เอ็ม เอาจุลินทรีย์นู่นนี่นั่นมาใส่ก็เพราะว่า จะได้เพิ่มจุลินทรีย์ในการช่วยย่อยสลาย แต่ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่มีเลยนี่ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าบ้านผมหรือบ้านท่านน่ะไม่มีเลย ใช้น้ำเปล่าเพราะว่า จุลินทรีย์ก็มีในขี้วัวนี่แล้ว ไนโตรเจนก็มีในขี้วัวนี่แล้วให้มันใช้เต็มที่ ให้มันเอาตัวนี้ไปใช้นะครับถ้าใครมีก็ใส่ลงไปครับ อ้าวนี่คลุกเคล้าได้เต็มที่แล้ว นะครับคลุกเคล้าได้เต็มที่แล้วบีบดูแล้วไม่แตก เป็นก้อนไม่แตกใช้ได้ ทีนี้วิธีเก็บ วิธีเก็บ ก็ไม่ยาก จะเก็บไว้ตรงไหนตาตั้มเอานี้ใส่กระสอบ นะครับเนี่ยเมื่อเราหมักเสร็จเมื่อเราผสมน้ำ ใส่แกบใส่ขี้วัว ใส่น้ำ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วตักเก็บเลย นะครับ ตักเก็บไว้ในกระสอบนี้ ปากกระสอบก็เล็กเหลือเกิน ตักใส่กระสอบนี้ไว้ ใช้มือดีกว่าเนาะ อันนี้ทำให้ดูแบบง่ายๆที่สุดแล้วนะครับ แต่พี่น้องเราก็จะไปทำได้เนาะ ไม่ต้องไปเห็นเขาทำแล้วโอ้ยมันยากมันยากไม่ยากนะครับ เนี่ยให้เอาแกบกับขี้วัวใส่ลงไป นะมีน้ำซาวข้าวกับน้ำซาวข้าวใส่ มีมากมีน้อยใส่เท่าไหร่ได้หมดไม่ต้องห่วงครับนะ ใส่ได้หมดอ่าเสร็จแล้วเรามัดปาก นะมัดปาก มัดปากอย่างนี้ นะอย่าอย่าใส่กระอย่า อย่าใส่แกลบที่เราหมักเนี่ยเต็มกระสอบเพราะว่า ทุกๆเจ็ดวันเราก็ต้องมากลับมันอย่างนี้อีกทีหนึ่ง กลับกระสอบมันอย่างนี้ เราตั้งไว้ เราไปตั้งที่ไหนก็ ก็กลับอย่างนี้เพราะว่าต้องการให้อากาศมันเข้าไปเพราะว่าซิลิคอนมันต้องการอากาศด้วยไงต้องการออกซิเจนด้วยไงเราก็ให้ กระสอบของเรามีรูโปร่งๆนะครับจะได้กลับไปกลับมาได้ อ่า อ่าสำหรับสูตรนี้ทำง่ายๆสูตรเนี้ย หมักต้องเอาหมัก เมื่อเราทำเสร็จแล้วต้องไปไว้ที่ร่ม นะเอาไปวางไว้ที่ร่ม อ่าหมักอย่างน้อยหนึ่งเดือนขึ้นไป หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนขึ้นไป และระหว่าง หนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันเราก็มากลับมันทีหนึ่ง นะก่อนจะกลับถุงกับกระสอบแล้วก็แกะดู ดูก่อนว่าความชื้นในกระสอบมันมีไหม ถ้าความชื้นไม่มีก็เติมน้ำลงไป หรือเติมจุลินทรีย์เติมอะไรลงไปให้มันมีความชื้น นะครับเสร็จแล้วก็มัดแล้วก็กลับเกาะกลับกระสอบแล้วก็ตั้งไว้ การกลับไปกลับมาก็เป็นการเพิ่มอากาศเนาะ ไนโตรเจนก็มีในขี้วัวละจุลินทรีย์ก็มีในขี้วัวละอากาศอยู่ในถุงนี้ละ ให้มันหมักคนเดียวมันเลยเจ้าอยากได้ดีนักก็เอาไปทั้งไนโตรเจนทั้งออกซิเจนจัดให้มันไปนะจัดให้มันไปนะครับ ท่าน ผู้ชมโดยเฉพาะท่านแม่บ้านเนาะเกษตรมือใหม่ทั้งหลายนะมือใหม่ทั้งหลายนะครับมาดูช่องตาตั้มแล้วก็ไม่ต้องตกใจทำง่ายๆเลยนะครับผมสอนผมแนะนำในสอนแนะนำง่ายๆที่สุดนะครับไปเห็นช่องอื่นเขาใส่นู่นใส่นี่ก็ไม่มีไม่ต้องไปตกใจนะครับไม่ต้องตกใจว่ามันจะผิดสูตรผิดเสิร์ตผิด มันไม่เป็นมันไม่ดีไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องห่วง นะครับไม่ต้องห่วงทำตามผมนี่แล้วเอาไปตั้งที่ร่มเลยเดือนเดียวได้จัดกัดได้ได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ นะได้เลยเพราะเรามีขี้วัวนี่เนี่ยสำคัญต้องมีมูลสัตว์นะครับขี้วัวขี้ม้าขี้ควายต้องมีมูลสัตว์นะพี่น้องนะต้องมีมูลสัตว์ ไม่ใช่ไม่ไม่มีเอาขี้ดินไปใส่เอาทรายไปใส่ <laughs> ไม่ถูกมันไม่มีไนโตรเจนนะครับมันไม่มีนะครับมันไม่มีนะครับก็ทำให้มันถูกสูตรเนาะ ทำให้มันถูกสูตรก็คือขอให้มีมูลสัตว์นี่แหละ ขี้นกขี้เป็ดขี้ไก่อะไรได้หมดเนาะได้หมด นะครับ อัตราสามต่อหนึ่งนะท่านจะทำเยอะทำมากก็ไปขยายเอาเอง จะสามกระสอบสี่กระสอบก็สามต่อหนึ่งอย่างเดียวนะครับอัตราสามต่อหนึ่งนะ นะหมักยังไงเอากระมังผมหายไปไหนแล้ว เอาอยู่นี่ <laughs> อู้ เอา ต่อไปจะแถมให้อีกสูตรหนึ่ง ถ้าบ้านท่าน ไม่มีมูลสัตว์ไม่มีขี้วัวขี้ควายอะไรทั้งอย่างไม่มีสักขี้นะใช้สูตรนี้ อ่าผมก็จะใช้นี่นะ อ่าผมใช้สองถ้วยพอ อันนี้ไม่มีอัตราส่วนนะครับไม่มีสามต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งแล้วนี่ผมใช้แกลบสองถ้วย ถ้าไม่มีใช้นี่แหละครับนี่ยูเรียปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียมีไนโตรเจนสูงก็เอาไนโตรเจนตัวนี้แหละไปย่อยสลายธาตุธาตุซิลิคอน นะ ย่อยสลายธาตุซิลิคอน อ่ะเมื่อกี้มันแค่ อันนี้ไม่มีสูตรนะไม่ไม่มีสูตรอันนี้น้ำเตรียมน้ำไว้อยู่นี่ สามลิตร อันนี้ปุ๋ยยูเรียใส่กระแป๋งมา กะคนเดียวนะครับใส่เท่าไหร่ห้าลิตรใส่เท่าไหร่สิบลิตรเท่าไหร่ ถ้าเรา ถ้าเราหมักมากก็ใช้น้ำต้องสิบลิตรนะนี่ผมหมักน้อยก็ใช้ห้าลิตร นะแล้วเสร็จแล้วคน เนี่ยใช้มือนี่แหละ นะคนให้ คนให้ปุ๋ยยูเรียมละลาย เมื่อมันละลายได้ที่แล้วก็เทลงไปน้อยๆเทเบาๆเทลงไปในแกลบเรานี่ นะ เทน้อยๆก่อนเสร็จแล้วก็ผสมก่อนผสมมันเมื่อกี้นั่นแหละ ผสมมันสูตรที่หนึ่ง นะ ผสมมันสูตรที่หนึ่งนั่นแหละไม่มีอะไรเลย คลุกเคล้าให้มันเข้ากันแค่นั้นเอง เอามันไม่ยังไม่ได้เทให้หมด นะคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่า ปุ๋ยยูเรียเทใส่น้ำคนให้ละลายละลายจนหมดแล้วก็ เอามาเทใส่แกบเนาะ เทใส่แกบคลุกเคล้าให้มันเข้ากันให้แกบมันเปียกอะเข้าใจไหมครับ เอาง่ายๆอย่างเงี้ยเขาแกบให้แกบมันเปียกเนาะ คลุกเคล้ายังไงเป็นยังไงก็ให้แกบมันเปียกสรุปแล้วให้แกบมันเปียก เนาะ อ่าเมื่อมันได้ที่แล้วเราก็บีบดูเนี่ย ถ้ามันเป็นก้อนอะ จับขึ้นมาเนี่ยปุ๊บปล่อยแล้วมันไม่แตกออกจากมือ นะถ้ามันแตกจากมือแสดงมันยังไม่เปียกเป็นก้อนเนี่ยใช้ได้แล้วจบแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วจัดใส่ไหนใส่นี้ ใส่ถุงนี่ นะใช้มือนี่แหละนะ นี่ จัดใส่ถุงเหมือนเดิม ใช้ยูเรียเป็นตัว หมักนะครับเป็นตัวหมัก ก็คือให้เจ้าธาตุซิลิคอนที่อยู่ในแกบเนี่ยมันดึงยูเรียไปใช้ในการย่อยสลายตัวมันเอง เนาะ เราไม่มีขี้วัวเราขี้ควายเราก็ใช้ยูเรียเสร็จแล้วมัดปาก มัดปากถุงมัดปากกระสอบ เวลามัดก็ให้มัน แกะง่ายๆหน่อยนะไม่ใช่มัดแน่นปึ๊ดแล้วก็ ตอนแกะน้ำห้ามบ่นนะ นะแกะเพราะเราต้องแกะเช็คดูความชื้นอะไรมันอยู่ นะครับไม่ใช่มัดเงื่อนตายแล้วแกะไม่ได้มีดปาดอีกเดือดร้อนอีกนะเดือดร้อนพ่อบ้านอีก อ่าเสร็จแล้วสูตรนี้จะบอกให้ว่า หลังจากทำเสร็จก็เก็บไว้ที่ร่มเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เจ็ดวันใช้ได้เลย เจ็ดวันอย่างน้อยนะเจ็ดวันนำไปใช้ได้เลยแต่ก่อนจะนำไปใช้ ต้องเปิดปากถุงแล้วเช็คดูก่อนถ้ามันยัง มีการ กระบวนการย่อยสลายอยู่เพราะว่ามันมีเอาเราใส่ยูเรียลงไปคือไนโตรเจนลงไปยูเรียจากยูเรียลงไปเนี่ย เจ้าซิลิคอนมันกำลังดึงไปใช้กำลังย่อยสลายกำลังคายแก๊สอยู่ถ้ามันร้อน เอามือจับดูด้วยมันยังร้อนอย่าเอาไปใช้ รอให้มันเย็นๆก็รอไปที่หน้าอีก เขาบอกว่าอย่างในสูตรของมันเนี่ยอย่างน้อยเจ็ดวัน แต่ถ้าไว้สิบสี่วันก็ยิ่งดีไว้เดือนก็ยิ่งดีถ้าเราเราไม่รีบใช้นะครับ นะอย่างน้อยเจ็ดวันก็ถ้าอยากถ้าอยากใช้ด่วนก็ต้องมาเช็คดูก่อน นะเปิดปากถุงแล้วเอาไปจับดูจับแกะดูถ้ายังร้อนอยู่ก็ยังไม่ต้องใช้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อ ท่าน เอฟ ซี ท่านพี่น้องท่านเกษตรกรมือใหม่ทั้งหลายนะครับผมวันนี้ผมมาสอนทำการหมักแกบใหม่ให้เป็นแกบเก่าอยู่สองสูตรนะแบบง่ายๆเลยนะง่ายที่สุด นะแบบไม่ต้องมีอะไรมากมายไม่ต้องมี ไอ้น้ำไอ้น้ำจุลินทรีย์อะไรทั้งนั้นเลยใช้น้ำเปล่านี่แหละเอาแบบง่ายให้ดูเลยครับถ้ามีจุลินทรีย์อะไรดีไหมดีดีทั้งหมดแหละ แต่วันนี้ทำให้แบบว่าไม่มีสักอย่าง นะถ้าจะได้ตัดปัญหาว่า <laughs> ใช้น้ำได้ไหมใช้นี้ได้ไหมใช้นู่นได้ไหม ถ้ามีใช้ไปไม่มีใช้น้ำเลยอย่างผมนี่ อ้าวก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชมนะขอบคุณทุกท่านที่ได้คอมเมนต์เข้ามาได้กดติดตามได้ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะจนบางคลิปนี้ก็มีผู้ชมทะลุไปถึง เจ็ดแปด หมื่นวิวนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับก็ฝากติดตามช่องของตั้มเกษตรพอเพียงกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามจะมีคลิป ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็มีแล้วพาทัวร์รอบบ้านใครยังไม่ไปใครยังไม่ได้ไปดูรีบไปดูนะครับว่าตาตั้มมันทำจริงแม่รอบบ้านตัวเองเนี่ยมุมนี้ก็เคยถ่ายแล้วนะมุมเก็บปุ๋ยของผมนะครับเอาครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ